นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ กิ่งอยู่ต่ำๆเนี่ยค่ะ ดูเบิ่ง พี่น้องเบิ่งพวงนี้เด้อค่ะ นี่ มีสี่ลูก ดกแฮงจ้ะพี่น้อง ทุกปีนะ มันจะร่วง เพราะลูกขึ้นมา ดกแฮงจ้ะพี่น้อง ทุกปีนะ มันจะร่วง เพราะลูกขึ้นมา ต้นนี้ก็ดกคือกันจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมมะนาวลูกดกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนกะดกคือกันค่ะ นู่นค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ โตนิดนึงแล้วก็ร่วง ปีนี้นี่ค่ะ ดก นี่ค่ะ ผู้ใดมีก็แบ่งกันกินค่ะ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งแล้วค่ะ นี่ ลูกดก ลูกดกมากเลยค่ะ ปีนี้ไม่ร่วง ต้นนี้ก็ดกคือกันจ้ะ โอ้ ทุกปี ทุกปีก็ดกค่ะ แต่พอไอ้ลูกเฒ่า กำลังประมาณนี้นะ จะร่วงหมดเลยค่ะ ลูกดก ลูกดกมากเลยค่ะ ปีนี้ไม่ร่วง สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมมะนาวลูกดกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ กิ่งอยู่ต่ำๆเนี่ยค่ะ ดู ทุกปี ทุกปีก็ดกค่ะ แต่พอไอ้ลูกเฒ่า กำลังประมาณนี้นะ จะร่วงหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ดกแฮงจ้ะพี่น้อง ทุกปีนะ มันจะร่วง เพราะลูกขึ้นมาค่ะ ผู้ใดมีก็แบ่งกันกินค่ะ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนกะดกคือกันค่ะ นู่นค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ดูเบิงพี่น้องเบิงพวงนี้เด้อค่ะ มีสี่ลูก ดูเบิงพี่น้องเบิงพวงนี้เด้อค่ะ มีสี่ลูกค่ะ ข้างบนกะดกคือกันค่ะ นู่นค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ โอ้ ทุกปีทุกปีกะดกค่ะ แต่พอไอ้ลูกเท่ากำลังประมาณนี้นะ จะร่วงหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกดก ลูกดกมากเลยค่ะ ปีนี้ไม่ร่วง ดูเบิงพี่น้องเบิงพวงนี้เด้อค่ะ มีสี่ลูก โตนิดนึงแล้วก็ร่วง ปีนี้นี่ค่ะ ดก สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมมะนาวลูกดกนะคะ นี่ค่ะ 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 ผู้ใดมีก็แบ่งกันกินค่ะ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งแล้วค่ะ นี่ ค่ะ ข้างบนกระดกคือกันค่ะ นู่นค่ะ โตนิดนึงแล้วก็ร่วง ปีนี้นี่ค่ะ ดก ดูเบิงพี่น้องเบิงพวงนี้เด้อค่ะ มีสี่ลูก ไม่ได้กิน แต่ปีนี้ พอดี ดก ค่ะ ผู้ใดบ่มีบักนาวมาเก็บไปกินเด้อค่ะบ่ได้ห่วงค่ะ ดูเบิงพี่น้องเบิงพวงนี้เด้อค่ะ มีสี่ลูก ค่ะ ดกแห้งจ้ะพี่น้อง ทุกปีนะ มันจะร่วงเพราะลูก ขึ้นมัดค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อยู่ต่ำคือกันค่ะ กิ่งมันจะโน้มลง ผู้ใดบ่มีบักนาวมาเก็บไปกินเด้อค่ะบ่ได้ห่วงค่ะ บ่ได้กิน แต่ปีนี้ พอดี ค่ะ ค่ะ ผู้ใดมีก็แบ่งกันกินค่ะ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งแล้วค่ะ นี่ ผู้ใดบ่มีบักนาวมาเก็บไปกินเด้อค่ะบ่ได้ห่วงค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ กิ่ง อยู่ต่ำๆเนี่ยค่ะ ดกแห้งจ้ะพี่น้อง ทุกปีนะ มันจะร่วงเพราะลูก ขึ้นมา ดูเบิงพี่น้องเบิงพวงนี้เด้อค่ะ มีสี่ลูก สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ กิ่งอยู่ต่ำๆ เนี่ยค่ะ โตนิดนึงแล้วก็ร่วง ปีนี้นี่ค่ะ ดก เป็นพวงอยู่จ้าพี่น้อง ค่ะ